สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับ สุหม่องสุบ่อนนะครับ สุหม่องสุแจ เอฟซีสุผู้สุคนนะครับ อยู่ต่างประเทศในประเทศพี่น้อง ครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ ตอนบ่ายๆ พี่น้องเนาะนะครับ ครับ มากินตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กินตำบักหุ่งนำกัน แซ่บๆ เนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งตอนเที่ยงๆ แซ่บๆ ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนพากิน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากโฆษณาไว้นำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากโฆษณาไว้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เนี่ย อันนี้ลูกชิ้น ชิ้นทอด ราดน้ำจิ้มก่อน ราดน้ำจิ้มเลย กินข้าวนำกันพี่น้อง กะหล่ำ มีกะหล่ำ มีผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แซ่บๆ พี่น้องเนาะนะครับ มากินนำกันครับ กับบ่าวบ้านโพนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มามาพี่น้องมา ไปนี่ ได้ที่แล้ว มากินนำกันครับ เนาะ ตำขนมจีน เอ้ย บ่แม่น ตำบักหุ่ง ครับพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง แต่แซ่บ เผ็ดครับ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งโดดเดี่ยวเลยมัน ไก่ก็ได้ เอ้า คือฝนสิตก สงสัยย่านฝนตกอยู่ แถมพายุเข้าแล้วพี่น้อง ก็มีเนี่ย สิลงตรงหน้าตาตันหนา ครับพี่น้อง พี่น้องมากินน้ำกัน จำหุง มากินผักบุ้งสายตาดี กินผักเขียว กินก่อนพี่น้อง <coughs> พี่น้อง กินผักบุ้ง แม่ตา รสไหนพี่น้อง ให้กินไม่นาบ้านเสียงอาจจะดังโน่นรถ โอ้ยหลายครับ ตะกี้มีสมอยอยู่ บ่ถ่ายคลิปปั๊บนะครับบ่เฮ็ดคลิปปั๊บ มีแต่รถพี่น้อง พี่ ทำรายการนี้นะครับ กินอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง ฮะ เอาเข้าไป โอ้ย คักขนาด พี่น้องเอ้ย กินอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เล็กน้อยบ่กินนำ ครับพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ FC สุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ทั้งไกลทั้งไกล คลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว ร่ำรวยสุขุสุคน อย่าเจ็บอย่าจน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับ ฝากย้ำกันนักกันหนานะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย